เพชรบุรีจังหวัดที่ถูกขนานนามว่าแดนฝันทะเลวังเมืองต่างอากาศที่ผ่านสายลมแห่งกาลเวลามาพร้อมกับเสียงคลื่นที่ไม่หยุดสาทสาทั์และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนานปรากฏเป็นโบราณสถานและแหล่งท่องเที่ยวสวยงามมากมายชมความงดงามของศิลปรกรรมสถาปัตยกรรมฝีมือช่างศิลปะชั้นครู ที่ศิลปินรุ่นหลังใช้เป็นแบบอย่างมนเหน์ของชายหาดเมืองเพชรยังตราตรึงใจนักท่องเที่ยวอยู่เสมอทั้งหาดชะอำหาดเจ้าสำราญหาดปึกเตียนคืนน้มของแหล่งท่องเที่ยวเมืองสามหาดชายทะเลยอดนิยมที่เรียกความสนใจนักท่องเที่ยวทุกยุคสมัยเปิดประสบการณ์ใหม่ที่ประทับใจกับอันซีนเพชรบุรี ช่างหัวมันโครงการตามพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อต่อสู้กับภัยแลง้งและจะทำแปลงเกษตรตัวอย่างแบบบูรณาการและเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสปูชักสะพานยกวิถีชีวิตชาวประมงท้องถิน่นหนึ่งเดียวในประเทศไทยเมื่อชาวบ้านจับปูได้จะนำมาใส่ถุงตะข่ายและแขวนห้อยไว้ที่สะพานให้ปูแช่น้ำเพื่อรักษาความสด เมื่อมีลูกค้ามาซื้อปูพอขาแม่ขาจะไปสาวเชือกชักปูในตะขายขึ้นมาให้ลูกค้าจึงเป็นที่มาของชื่อปูชักผ่อนคลายและดูแลสุขภาพด้วยการทำสปาจากดอกเลือบริสุทธิ์จากธรรมชาติที่มีแร่ธาตุที่มีประโยชน์มากกว่าถึง80ชนิดเพชรชบ,บุรีดินแดนแห่งความสุขที่ไม่ไกลเกินฝัน